รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงเวลารอบสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนดูเหมือนฤดูกาลที่ปิดตัวลงไปจะไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนฟุตบอลขาดหายไปจากชีวิตของแฟนบอลมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะยังคงมีเกมระดับทีมชาติตามมาสมทบต่อเนื่องหลังจบซีซั่นได้ไม่นานและขณะเดียวกันพอหมดช่วงเวลาโปรแกรมทีมชาติรอบนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่บรรดาหลายสโมสรก็จะมีการเรียกตัวผู้เล่นกลับมาเตรียมความพร้อมก่อนลุยโปรแกรมช่วงปรีซีซั่นของแต่ละทีมกันต่อในช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนี้รอบวันที่ผ่านมายังมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนาคตของดาบิด เดเคอาซึ่งกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งส่วนหนึ่งเพราะตอนนี้เหลือเวลาอีกราวสัปดาห์เดียวเท่านั้นครับนายด่านชาวสเปนิชก็จะกลายเป็นผู้เล่นไร้สังกัดเพราะหมดพันธะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เนื้อหาของการถูกสื่อต่างประเทศนำกลับมาพูดถึงก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่สักเท่าไหร่ครับหลักๆเลยก็ค่อนข้างมั่นใจกันมากขึ้นแล้วว่ากรณีนี้ไม่น่าจะมีการต่อสัญญาใหม่กันอีกแล้วแน่นอนซามูเอล ลัคเฮิร์ตเขียนบทความที่ประทับตา Exclusive ลงในเว็บไซต์แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเนื้อหาสำคัญมีการระบุว่าบางกลุ่มก้อนภายในสโมสรก็อยากให้ move on จากดาบิด เดเคอากันได้แล้วส่วนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก็ไม่ได้มีใครทราบแน่ชัดว่าดาบิด เดเคอาจะได้ไปต่อหรือไม่กับอีกบางฝักฝ่ายที่ยังคงคาดหวังว่าทีมจะบรรลุสัญญาใหม่กับทาง DKR ได้อยู่เพราะน่าเสียดายในช่วงเวลาที่อยู่กันมานานและเป็นตำนานที่บางส่วนเขาก็เอาใจช่วยอยากให้ไปต่อทั้งหมดนั้นซามูเอล ลัคเฮิร์ตใช้คำว่าหรือแหล่งข่าวจากในห้องแต่งตัวของปีศาจแดงที่ให้ข้อมูลมาเช่นนั้นพร้อมทั้งกำกับภาพรวมด้วยว่าการเจรจาสัญญาใหม่ของ DKR จริงๆแล้วไม่ค่อยจะสู้เป็นไปในทิศทางบวกสักเท่าไหร่และค่อนข้างจะแตกต่างจากช่วงต้นเดือนที่อะไรๆก็ยังดูมีแนวโน้มที่ดีกว่าตอนนี้โดยเชื่อกันว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปหลังจบนัดชิงชนะเลิศ FA ครับซามูเอล ลัคเฮิร์ตยังระบุด้วยว่าการใช้ออปชั่นขยายสัญญาจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเพราะการทำเช่นนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องแบกค่าเหนื่อย rate ปัจจุบันของ DKR ต่อไปแต่การที่ทีมกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกยังมีเงื่อนไขทำให้ค่าเหนื่อยผู้เล่นถูกบวกเพิ่มอีก 25% ตามเงื่อนไขที่มีต่อกันด้วยตรงจุดนี้ลัคเฮิร์ตยังทิ้งท้ายว่าให้ดูสถานการณ์ของดีนเฮเดอร์สันเพราะค่อนข้างจะมีโอกาสดีในการได้กลับมาเป็นผู้เล่นมือหนึ่งเต็มตัวได้เหมือนกันครับแต่ก็ต้องเป็นไปในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถบริหารจัดการเม็ดเงินลงทุนในตลาดให้สอดคล้องกับหลายตำแหน่งที่ต้องเสริมเข้ามาได้แต่อีกจุดหนึ่งตัวของดีนเฮเดอร์สันก็มีนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่พร้อมจ่ายประมาณ30ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวไปร่วมทัพก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกในการระดมเงินทุนเพื่อใช้นำไปช่วยในการซื้อมือหนึ่งคนใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าใครเข้ามาก็ได้เหมือนกันส่วนถ้านัดชิงชนะเลิศ FA ครับจะกลายเป็นนัดสุดท้ายของดาบิด เดเคอาในชุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วยังไงก็ต้องขออวยพรให้เขาเจอเส้นทางอนาคตต่อจากนี้ที่ดีจากกันไปแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าความทรงจำ 12 ปีที่ผ่านมามันจะเลือนหายไปทันทีเสียเมื่อไหร่เพื่อนๆว่าจริงไหมล่ะครับขณะเดียวกันในส่วนของเรื่องการลงตลาดต่อเนื่องจากประเด็นผู้รักษาประตูที่ซามูเอล ลัคเฮิร์ตเขียนแยกไว้เป็นอีกบทความลงในแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวระบุว่าเอริก เทนฮากเองนั้นมีแนวโน้มความต้องการเรื่องผู้รักษาประตูไปในทิศทางที่อยากจะได้คนใหม่ที่พร้อมเข้ามาเป็นมือหนึ่งทดแทนและมีชื่อของหลากหลายคนทั้งบาร์ตเวบุเกนผู้รักษาประตูของแอนเดอร์เลตดิโอโก้คอสตาผู้รักษาประตูของปอร์โตและอันเดโอนาน่าของอินเตอร์มิลานส่วนดาบิดลายาที่เคยมีข่าวต่อกันนั้นมีรายงานอีกกระแสที่เชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะไปลงเอยที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีการดำเนินการก้าวหน้าไปมากแล้วและก็ยังมีชื่อของโรเบิร์ตซานเชสอดีตมือหนึ่งของไบรตันที่มีความต้องการอยากย้ายทีมออกหลังจากเสียตำแหน่งในทีมนางนวลภายใต้การทำทีมของโรเบโตเดซาบี ขณะเดียวกันรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาการที่ปีศาจแดงมีการขยายสัญญาใหม่กับทั้งนาธานบิชอปและทอมฮีตันอาจเป็นสัญญาณที่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะพร้อมขายดีนเฮนเดอร์สันให้กับทางฟอเรสต์โดยค่าตัวที่เชื่อกันว่าตกอยู่ที่ราว 30 ล้านปอนด์อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจจากงานเขียนของซามูเอล ลักเฮิร์ตชี้ว่าภายใต้ข้อจำกัดในการทำงานที่เกิดขึ้นกับเอริกเทนฮากบางทีมันอาจจะดีกับสโมสรมากกว่าหากพวกเขาหันไปทำตามอย่างนโยบายการลงตลาดของทีมอย่างพวกไบรตันและก็เบรนท์ฟอร์ดชอบทำกันนั่นก็คือการมองหาผู้เล่นโปรไฟล์ที่ยังไม่ติดลมบนมากนักแต่มีคุณภาพสูงพอจะใช้ขัดเกลาและรีดออกมาพร้อมยกกรณีที่เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งจะซื้อมาร์คเฟคเคนผู้รักษาประตูคนใหม่ซึ่งมีดีกรีเล่นบอลด้วยเท้าตามแบบฉบับสมัยใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมพร้อมทั้งมี 13 clean sheet ติดมาจากการเล่นบุนเดสลีกาในซีซั่นล่าสุดโดยค่าตัวเพียงแค่ 11 ล้านปอนด์เท่านั้นนี่คือคำถามที่ซามูเอล ลักเฮิร์ตพยายามชี้ว่าทำไมกะละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่ลองมองหาการทำดีลในรูปแบบเช่นนี้บ้างถือเป็นอีกจุดที่เชื่อว่าน่าจะมีแฟนบอลปีศาจแดงคิดเหมือนกันไม่มากก็น้อยนะครับประเด็นเรื่องของดาบิด เดเคอายังมีในส่วนของรายงานที่ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยออกมาช่วงค่ำวันนี้ระบุชัดเจนว่า DKR มีความต้องการที่อยากจะอยู่กับทีมต่อไปจริงๆแต่เป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ประวิงเวลาเรื่องการขยายสัญญานี้ออกไปเองพร้อมทั้งระบุว่าผู้เล่นอื่นอย่างชอ ดาโล กานาโชต่างก็ได้สัญญาใหม่กันอย่างครบถ้วนส่วนแรชฟอร์ดก็กำลังจะบรรลุสัญญาใหม่กับทีมโดยที่ระหว่างนั้น DKR กำลังอยู่ในสัญญา 11 วันสุดท้ายแบบนี้มันก็ค่อนข้างเป็นสัญญาณที่ชัดเจนในตัวว่าท่าทีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อกระบวนการต่อสัญญากับ DKR นั้นไม่ได้ถูกจัดอยู่ในลำดับความสำคัญแรกๆที่ทีมต้องทำไม่เช่นนั้นคงไม่มีทางปล่อยเวลายืดยาวมาจนวันนี้ยังมีความคืบหน้าในกรณีของลาร์มุดฮอยลุนที่ข่าวนี้เป็นรายงานออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ระบุชัดว่าอตาลันตาต้องการค่าตัวราว 70 ล้านยูโรที่หากไม่ใช่ก็ขอให้ใกล้เคียงสักนิดหนึ่งก็ยังดีแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงมีจุดยืนที่มองว่านั่นเป็นราคาที่ไม่สอดรับกับข้อเท็จจริงขณะที่ส่วนของตัวนักเตะนั้นโรมาโนใช้คำว่ามีแนวโน้มสูงที่ต้องการจะย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดงขณะที่คริสวีเลอร์ของเดลี่เมลระบุว่าจนถึงตอนนี้ลาร์มุดฮอยลุนน่าจะเป็นดีลกองหน้าตัวเป้าที่ค่อนข้างมีความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบริบทที่กำลังมีความปรารถนาจะนำตัวกองหน้าที่ฝากความหวังได้มากกว่าที่มีในปัจจุบันเข้ามาอุดรูโหว่เรื่องการจบสกอร์ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาดูจะกระจุกอยู่ที่ตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเพียงแค่คนเดียวด้านประตูขาออกจากกรณีที่มีข่าวเรอัลเบติสสนใจเอริกไบยี่ล่าสุดมีรายงานจากทางไซมอนโจระบุว่ากรณีนี้ปีศาจแดงอาจจะไม่ได้ต้องการค่าตัวอะไรมากมายนักเพราะโฟกัสไปที่เรื่องการลดขนาดทีมให้กระชับมากกว่าและเชื่อว่าน่าจะยอมตัดใจขายในราคาสุดถูกแค่เพียง 2-3 ล้านปอนด์ก็เท่านั้นไซมอนโจนยังได้กล่าวถึงสถานการณ์เรื่องความสนใจที่ปีศาจแดงมีต่ออังเดโอนาน่านายด่านของอินเตอร์มิลานด้วยว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะมีการทำดีลในลักษณะของการพ่วงผู้เล่นที่มาอยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากเข้าไปเพื่อในยะของการลดราคาค่าตัวของโอนาน่าที่มีฐานค่าตัวตามข่าวตั้งต้นว่าอินเตอร์ต้องการประมาณ 45 ล้านปอนด์ตรงจุดนี้ไซมอนโจนเชื่อว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่กระทำการในลักษณะดังกล่าวมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่พวกเขาจะนำเข้าผู้เล่นระดับชั้นนำเข้ามาทั้งในตำแหน่งผู้รักษาประตูและกองหน้าตัวเป้าได้พร้อมกันในตลาดรอบเดียวบนงบประมาณที่มีให้ใช้จ่ายอย่างจำกัดเช่นนี้ส่วนประเด็นเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับทางมาคัสแรชฟอร์ดตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนระบุว่า สโมสรใกล้บรรลุข้อตกลงกับทางกองหน้ารายนี้แล้ว โดยเหลือขั้นตอนเจรจาในระดับสุดท้ายก็เท่านั้น หลักๆแล้วคือแรชฟอร์ดเองก็มั่นใจว่าการได้ทำงานกับเอริกเทนฮากจะช่วยเขายกระดับตัวเองให้เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมขึ้นได้อีก เพราะมีความมั่นใจในการทำงานร่วมกันมาจากซีซั่นก่อน ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยใหม่นั้น เชื่อกันว่าการที่ทีมกำลังจะแยกทางกับ เดเคอา ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดคนปัจจุบันของสโมสร จะกลายเป็นอีกจุดสำคัญที่ส่งให้ช่องว่างเรื่องเพดานค่าเหนื่อย มีความคลายตัวมากขึ้น และจะทำให้สโมสร สามารถมอบค่าเหนื่อยก้อนใหม่ให้กับแรชฟอร์ดได้สูงถึง 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็จะส่งให้ตัวเขากลายเป็นผู้เล่นที่ค่าเหนื่อยแพงสุดคนใหม่ของสโมสรไปในทันที ส่วนประเด็นเรื่องของคิมมินแจ เบื้องหลังเผยออกมาจากทางโรมาโน่ที่ระบุว่า นี่คือดีลที่ปีศาจแดงมีการติดต่อพูดคุยกับทางตัวนักเตะแล้วจริงๆ เพียงแต่ยูไนเต็ดไม่เคยเข้าใกล้กับการตั้งโต๊ะเจรจากับนาโปลีเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่า พวกเขาพร้อมจะจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญาที่มี ซึ่งโดยท่าทีที่ไม่ชัดเจนว่าจะยังไงในระดับสโมสรต่อสโมสรเลยเป็นช่องที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเข้าฉากมา และกำลังจะรับจบในอีกไม่นานนี้แล้ว ปิดท้ายที่ประเด็นเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรต้องบอกว่าข่าวเงียบหายไปค่อนข้างมากในรอบ 2-3 วันที่ผ่านมา โดยที่ล่าสุดก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์จะรับข้อเสนอของกลุ่มทุนใด จะว่าไปการที่ประเด็นเรื่องนี้มันเงียบไปก็ถือว่าน่าจะเป็นผลดีสำหรับสุขภาพจิตแฟนบอลปีศาจแดงเหมือนกันนะครับ เพราะปกติมีอัปเดตอะไรออกมา มันก็เหมือนไม่ได้อัปเดตอะไรเลยสักอย่างแบบนั้น สู้เงียบไปเลยแบบนี้ แล้วมาว่ากันอีกทีเมื่อมันมีความคืบหน้าจริงจัง อย่างน้อยก็จะได้ไม่หงุดหงิดกันครับ